เราไง
สวัสดีครับ เอ่ออ๋อมแอม
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะจะติดปากไปแล้วเนี่ยโอเคแล้วอ๋อมแอมโอเควันนี้อ๋อมแอมก็อ่ะ สวัสดีครับคุณสุครับผม
ดีค่ะ
<laughs> อันนี้ครับนางเอกสองคนนะ
น้องมากินกินยำมะม่วงตอนตีสี่
มานั่งกินนั่งกินอะไรเอาไปเอามาจากไหนเนี่ย
ให้เด็กไปซื้อให้ค่ะ
อ๋อซื้อมาเหรอ
คืออยากแนวสมๆค่ะ
เหรออ๋อ เนี่ยนางเอกอ๋อมแอมกินง่ายอยู่ง่ายครับผม ความสวยไม่เคยลด
อร่อยมาก เราต้องเราก็อย่าหยุดพัฒนา
อ่าอยู่พัฒนาไปเรื่อยนะ
เราต้องสวย
อายุ อายุมากขึ้นเราต้องเด็กขึ้น
แมนแล้ว
นะ
เนาะพี่สูเนาะ
ใช่แล้ว
<laughs>
ไปฮะ
เราจะปล่อยให้ตัวเองแก่ไม่ได้นะ
เราอย่าปล่อยให้ตัวเองแก่นะ
เออ
เราต้องสวยนะ
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนเพลงพี่วัดเทิงเถาเทิงบอสดใส
นะ โอเค
เราต้องสวยตลอด
เราต้องสดใส มาเด้อค่ะ
ครับผมส้มตำ
ถ่ายตอนนี้ป๋าลงตอนไหนอ่ะ
อะไรนะ
ถ่ายตอนนี้แล้วป๋าเอาไปลงตอนไหน
เอาลงว่าลงตอนก็ลงลงเหลือลงให้เลย ก็กลัวแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดูเธองาน เปลี่ยนกิริยาบถบ้างอ่าหน้าเวทีเอาเปลี่ยนธรรมชาติบ้างอ่ะ
ครับ
นะ นี่จะออกฉากแล้วครับผม
สวยแล้วเนี่ย
น้องสู่ครับผมจะออกฉากแล้ว
ออกตอนนี้กระทาเต้ยแล้ว
อ่าโอเคนะ โอเค
มันตีได้แล้วมั้ง
สีได้เศร้ามีแห้งมาเนาะพี่สุ
ตีได้แล้วตีได้แล้ว
แล้วสองนาทีอ่าฝากช่องป๋ามดหน่อยสอง
ตีสี่ครึ่งค่ะ
หัวคลิป
ฝากช่องป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ด้วยนะคะ
กด กดเข้าแล้วก็กดออก
ฝากช่องปราโมทอยู่ยาวลำเพลิน Official
กด <laughs> แฟนคลับ เอฟ ซี ครับฝากช่องป๋ามดอยู่ยาวเพลิน Official วันนี้เรามาถ่ายกิริยาบถของน้องออมแอมนะฮะ นั่งกินนะ
อร่อย
อร่อยนะฮะ
ยิ่งกินยิ่งอร่อย ยิ่งกินยิ่งมัน
ยิ่งกินยิ่งอร่อยนะครับผม
มันมีปลาแห้ง
อ่า
พรุ่งนี้เราไปกินข้าวที่ร้านข้าวราดแกงกัน
โอเคครับแฟนคลับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมต่อคลิปให้นะโอเคนะออมแอม โง่เฮงเธอดีนะเนี่ยออมแอม อนาคตไกลแน่นอนเลย
อนาคตไกลถ้ามีค่ารถ
อ่าใช่
เดินทางไกล
ก็อีกอีก
หารอะไรหารสามนะออมแอมค่าน้ำมันหารสามนะ
อ่านสามอะไร อ๋อ มีปลามดพิสูจน์นู้นใช่ไหม
ไม่ไอพี่ไม่ไอพี่คนขับไม่เกี่ยว ไอไอชมพู่อีกคนนะ
เออ อ๋อ พี่ชมพู่โอ้ยน้องชมพู่
เออชมพู่เธอเดี๋ยวอาจจะมีบัตรพันอีกคนนึงสี่คนเราไปด้วยกัน
อันนี้พี่ปันปันลา
ไปน้ำกันนี่ ไปน้ำกันนี่โคตรประหยัดเลย
อ่า
พูละสองร้อยบาทนึงไปฮอดกรุงเทพเลย
อ่า เออ คนละสองร้อย
ถ้าเติมเองนะประมาณพันกว่าบาท
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสุครับ
สวัสดีครับไปแล
ครับโชคดีมันหมานะ
ครับ
ลงเวทีมาให้มีค่าน้ำมันรถนะครับ
ครับ
เด้อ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 เนาะ
รีบไปไหนเอาแหมมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องมานะเตรียมเต้ยนะครับผม
เตรียมตัวเต้ยลาครับ เจอกันหน้าเวทีเดี๋ยวพ่อพ่อไปถ่ายผมทุกวันเลย
ได้ทุกถ่ายทุกวันอยู่แล้วตื่นมา สุดยอดอยู่แล้วซุปตา
ขอบคุณครับ
สาวน้อยเพชรในอนาคต
แล้วผมเอาคล้องก่อน
เดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาแล้วโอ้โห ออกสเต็ปหรือออกลีลานี่ต้องยอมรับเลย
ครับ ขอบพระคุณครับ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามันเป็นตัวตนของเราไง
ครับ
ดูแล้วอยากดูอีก โอเคนะเดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะสวัสดีครับ
อุ้ยขอบคุณหลายๆครับครับ
ก่อนมวนส่งท้ายก็แล้วกันค่ะ ที่บอยที่สองอยู่ไหนหน้าตาไม่มาสักทีเดินไปลูกที่มากินตั้งกับยังไม่ให้ตรง เอาแล้วก็มือนะทุ่มไปเปิดเปิดเอาแล้วก็มือนะทุ่มเกือบไปลำละโยมอที่สองเกือบไปลำละโยมอ ที่ สอง
Thank you ขอบคุณสำหรับนายพิธาด้วยครับขอบคุณและว่าดนใจระดับไปที่ทำกันแล้วกันครับ สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอ มีไผ่นอคนที่มาเป็นผู้ มากับแฟนหรือมามากับโม ที่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยังหากว่ายังให้ส่งซิกตอบมา เป็นภาษากลุ่มและไม้ love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือโม ยังบ่มีผู้หรือว่ามีคนจอง เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจะลงฮอดก่อนลำพออยากโดดเวทีไปเว้านำหักสาวฟังลำขึ้นอยากขอเบอร์โทร ปวดมาโลแท้ละน้อหัวใจเห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอเป็นกระเตินกระเตินอยากเว้านำเพิ่นให้บทสาว โอ้ เอาปอดส่งท้ายน้ำกันพี่น้องครับ มาวัดจับมือสาวฟังลำพี่โซลบอพี่แม่เราบอกจะขอเบาไอ้ทามรักต่อห้ามหรือว่ามีพิสิทธิ์ขอสมัครเป็นปีในนั้นเพลงเพลงเจ้า อ่อนยามเศร้าฟังวงอายสิมา อ่อนยามนาหยุดวงอายสิแม่ได้บ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยบ่เบา บ่ ลา ยอมใจจำจะสาวฟังลำตัวไอายบ่ว่าหัวใจช้ำจะสาวฟังลำ ตัวไอ้เพราะว่าไม่งั้นเธอไหนจะเลือกเสือเสือบอกมาละสองคงได้สมบูรณ์แก้มคนปละแฟนเขาสู่พี่ อยากตอนเวที ไปน้ำเจ้าเอ๋ยขอบพระคุณครับ
ขอบคุณพี่หนุ่มบ้านฮักน้องปันปันด้วยนะคะห้าร้อยบาท ขอให้กลับไปหาร้อยล้านนะจ๊ะเด้อเอาอีกจักรอบหนึ่งค่ะเบิดคืนแล้วนี่ เสียงกาเบาเบาวอนใจอมรปวดร้าวได้สวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวีหงนกกา กำเพลอหาเหมือนว่าตาสั่งมา ขอบพระคุณดอกบัวน้ำได้เด้อ มองดูฟ้าภูเขาน้อยใหญ่น้องมานั่งให้วันพ่อกันหนึ่งสันหนึ่งหนึ่งไม่ฟ้าพนาวันไอ้บ่ทันรวยใจขึ้นคงลองกินก้อยก็หน่อยก้อนใหญ่ยังหาสองไอายแนมใดก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบรินลงคิดหอดเด้ไว้กอดแม่บ้านละจงบอกแม่ทองอนงแห่งอยู่ดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอกใจเด้ความหักมาลงเท้าย้อนผู้เบาเข็มมาราชใจดำอายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสั่งว่ามีสีลีสายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอ โอ้ยอย่าปล่อยเอินหกเอินหาว่าจาบ่แน่นปานแทนเพชรผูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจหลายเด้งน้องลมที่ต้องนั่งมาไว้งอยและละว่าไว้ไว้ใจมอยละแมงแห้งนี้แห้งกองลมต้องเหลือใจ อยู่ไกลน้องร้องเสียงส่งให้นะต้องร้องกลางป่าดังนอนข้าวภูเขาละพาภูแก้วละลายขึ้นมาเด่นหอนมากอดหอมแก้มมาลอยมากอดหอมแก้มมาลอยคนอ่อนสอนอายเคยดอง ใส่ลงต้นผู้ดังตามใส่ลงต้นผู้ดังตามกับผู้ข้ามมาไล่น้องยันเสียงห้องสั่งลงลงเยิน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 ได้ยินเอินแน่บ่น้องน้องมารอพี่ชายคนเก่า ถ้าสองเอาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อสีเมืองเด้อ คิดถึงคนยโสธรกับถึงที่นอนสิเป็นว่าห่วงห่วงเขา บุญบังไฟมาจีบเราจากหน้าของเขาก็เป็นอันกินอันนอน ส่วนไพนาแทงแล้วเปิดเผยกลางแสงแดดร้อนร้อน รักเกิดที่ยโส ธรภาพยังติดตาคิดถึงทุกครานอนลืม ใจเอิ้นพี่ชายเสมอเขาลืมพี่ชายไหมใจเอิ้นพี่ชายเสมอเขาลืมพี่ชายไหมสัญญางานบุญบังไฟก็หักน้องเพียงคนเดียวพอเลยเลี้ยวสาวอื่นอีกแล้วจากมาไกลคิดถึงก็แล้วมาให้แต่ละเป็นเสมอ คิดถึงคนยโสธร ลูกตอนยังเจออายุรู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงอะไรนอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ น้องบอกดีๆคิดถึงคนยโส มาจับซ้อนสดยังลุยสดเก่งก็ยังเลยอีอาจับซ้อนสดยังลุยสดเก่งก็ยังเลยอีอา ก็มันคิดมาคิดถึงหนุ่มยโสธรองค์ตัวพรแทนแก้มของพี่งานบังไฟเฮาและพี่พี่พี่เอ้ยพี่พี่พี่ไปหลบสนอยู่ห้องมะขามคนงามงานบุญบังไฟอาวรอะไรอยู่หลายมือ อยู่หลายมือ ละนา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจออนไลน์ครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีเด้อครับพี่น้อง เมื่อพบเธอกันอย่าดันทุรังเลยนางน้องมาเคียงข้างมีคนที่คอยหวังดี หัวใจพี่คอยติดตามเจ้าทุกนาทีรู้ข่าวคนดีที่นี้ก็เป็นทุกข์ใจ ผู้ชายคนนั้นตัดใจจากไปแน่นอน ถึงเธออ้อนวอนก็คงไม่ย้อนคืนได้เส้นทางรักเจ้ากับเขาคงไปไม่ไกล ได้โปรดทำใจอย่าไปฝืนเกณฑ์ชะตา
โอเคครับสวัสดีครับ